ต่อมาข้อที่2นะคะ ให้สร้างตารางข้อมูลจังหวัดค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะสร้างเพิ่มแล้วก็ไปที่สร้างออกแบบตารางเหมือนเดิมค่ะ ใส่ข้อมูลในตารางนะคะ จากนั้นใส่คำอธิบายค่ะ จากนั้นนะคะ มาดูนะคะว่า primary key คือตรงไหนนะคะ ก็คือ province_id ค่ะ เราก็เลือกตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นคีย์หลักค่ะ จากนั้นก็บันทึกตารางค่ะ ตั้งชื่อให้กับตารางนะคะ กดตกลงค่ะ ขอบคุณค่ะ